ลามันคืออะไร หลายท่านอาจจะต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ จะได้ ไปทันรถ ไปดูโจทย์กันก่อน โจทย์ข้อนี้ยังอยู่ในแบบที่2นะครับ คือการ ดูความสัมพันธ์จาก 2 ไป 1 ใช่ไหม2 ไป 1 แล้วก็ 4 ไป 3 นะครับมาดูครับข้อ 7 ครับ ข้อ 7 คำถามครับ ถามเสื้อฟ้าครับที่มีกระเป๋าตั้งอยู่ตรงโต๊ะครับท่านนี้ครับตอบอะไรครับ ข้อ 7 ฮะข้อ 7 ตอบข้อ 4 ข้อ 4 นะฮะข้อ 4ลองมาดูก่อนอาหารกินน้ำดื่ม2ไป 1 4 ไป 3 นะครับ ตอบข้อ 4 ใช่ไหม น้าจะคู่กับอาอาแปลว่าอะไรครับ น้องของพ่อน้าแปลว่าอะไร น้องของแม่ถ้าบอกเพศบอกได้ไหมว่าน้ากับอาเพศอะไร บอกไม่ได้ไปดูป้ากับลุงก่อน ป้าเป็นผู้หญิง ลุงเป็นผู้ชาย น้องพ่อ น้องแม่ลุงแปลว่าอะไรครับ พี่ของพ่อ อาล่ะครับ น้องพ่อนะครับแล้วเกี่ยวอะไรกันมาดูก่อนอันดับแรกถ้าเจอข้อสอบประเภทนี้สิ่งที่ต้องคิดเป็นอันดับแรกนะครับเพศที่ท่านสามารถบอกได้เลยถ้าบอกว่าลูกเขยอย่างเงี้ยผู้ชายสะใภ้ผู้หญิง มาดูก่อน น้าแปลว่าอะไร น้องแม่รู้ไหมครับว่าผู้ชายผู้หญิงไม่รู้ น้าจะคู่กับอะไร คู่อา อาผู้ชายผู้หญิง ไม่รู้อ้าวแล้วป้าเนี่ยผู้หญิงลุงผู้ชายมันจะไปกันได้ยังไงครับ เอาอะไรดี อากับลุง <laughs> อากับลุงดูอีกทีนะอาหารกินน้ำดื่มนะครับ น้าคู่กับอา น้าเนี่ยระบุเพศไม่ได้แต่รู้แต่ว่าเป็นน้องของแม่อาก็เป็นน้องของพ่อ ระบุเพศไม่ได้ ลุง ใช่ไหมคู่กับอะไร โจทย์ให้ลุงคู่กับป้าไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้ ป้าคู่กับหลาน แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะครับป้าคู่กับหลานโอเค น้ากับอาจากน้าไปอานะครับน้านี่ระบุเพศได้ไหม ไม่ได้อาระบุเพศได้ไหมไม่ได้ป้ากับหลานหลานระบุเพศได้เหรอครับ หลานไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้อยู่ดี ตอบอะไรอ่ะกลับไปดูคำว่าทวดนิดหนึ่ง ทวดนี้ท่านรู้ไหมว่าผู้ชายผู้หญิงอ่ะ ยายท่านรู้ไหม ลองดูน้ากับยายก็คือไม่รู้มารู้ทวดกับป้าก็คือไม่รู้มาที่ผู้หญิงเห็นไหมครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่ามันทำให้งงได้ คำว่าน้าเนี่ย เป็นน้องของแม่สิ่งที่ระบุไม่ได้คือเพศเพราะเราไม่รู้ว่าน้าชายน้าสาวใช่ไหมครับมาที่ยายสิ่งที่เรารู้คือยายต้องเป็นผู้หญิงครับ ไปที่คำว่าทวดทวดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าทวดเราเป็นผู้ชายผู้หญิงทวดปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายใช่ไหมครับเราไม่รู้มากับคำว่าอะไรป้าซึ่งเรารู้ว่าเป็นผู้หญิงนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ข้อ9 ข้อ9ขอเอาข้อ8ผมกะจะกระโดดนะครับไม่สำเร็จข้อ8ข้อ8ผมถามน้องที่อยู่น้องหรือพี่ไม่แน่ใจนะครับที่อยู่กจหลังพี่เปิ้ลนะครับเสื้อดำนะครับ ครับน้องจุ๊บน้องจุ๊บ ข้อ1ฟันธงเลยนะครับ เจดีคู่กับสถูป บท คู่กับละคร เจดีคู่กับสถูปละครคู่กับบทใช่ไหมใช่ไหม สถูปคืออะไรครับสิ่งก่อสร้างชนิดสิ่งก่อสร้างชนิดหนึ่งนะลักษณะนามก็เหมือนเจดีคือใช้คำว่าองค์นะครับ ไม่ได้อะ ตอบอะไรครับเจดีเป็นองค์สุภาษิตเป็นบทนี่คือคำและลักษณะนามนะครับ รู้จักช่อฟ้าเนาะ ช่อฟ้าลักษณะนามว่ายังไงครับ เข้าวัดบ้างไหมครับ ไม่ค่อยได้เข้าเนาะ ช่อฟ้าลักษณะนามว่าอะไร ยอด ตัวครับ เคยดูเกมเศรษฐีเมื่อก่อนไหมไตรภพก็ถามว่าลักษณะนามของรุ้งกินน้ำคืออะไรอ่ะ ตัว นะครับ ไปข้ออื่นเถอะข้อ9สวาย ให้สวายมาคู่กับกระบอกและให้อะไรคู่กับอะไรไม่ยากแล้วครับข้อนี้ถ้าพื้นฐานในการเดาธรรมดาคือปลาน้ำจืดกับปลาทะเล ท่านรู้จัก ตะเพียนเนาะ ตะเพียนนี่อยู่น้ำจืด 100% รากกล้วยรู้จักไหมครับ รากกล้วยอย่าคิดไปถึงใต้ดินแล้วมีรากของกล้วยออกมานะครับเป็นปลาชนิดหนึ่งมันมีคำหลายความหมายไงนะครับ ตอบอะไรครับ ตะเพียนกับรากกล้วย ยี่สกกับอินทรีมาดู สวายน้ำจืดใช่ไหม ยี่สกน้ำจืดอินทรีกระบอกทะเลทะเลโอเคอย่างเงี้ยได้ มาถึงข้อที่ ผมบอกแล้วนะครับว่าเวลาคิดไม่ดีเนี่ยมันจะหลอกเราแต่ถ้าเราคิดถ้าเราเป็นคนรอบคอบนะเราจะ <coughs> ทำข้อนี้ได้ไม่ยากเย็น ถามสุ่มดีกว่าตอบอะไรกันไว้ครับ ข้อ1 <laughs> งูกับปลา มาดูคำตอบนะครับ แมวเซานี่เป็นอะไร เป็นงู แมวเซาเป็นงู แล้วปลาก็เป็นปักเป้าสิครับ ถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหมเพราะโจทย์2ไป1ใช่ไหม4ไป3งั้นปลาก็เป็นปักเป้าสิ ใช่ไหม ว่าวเราอ่านว่าว่าวปักเป้าแต่ปลาเราจะอ่านว่าปักกับเป้าใช่ไหมสรุปแล้วถูกไหม ถูกที่ไหนอ่ะ <laughs> ดูดีๆครับดูดีๆสวะแมว ไหนแล้วข้อนี้ข้อ10นะครับถ้าท่านตอบข้อ1เนี่ยแปลว่าแมวเซาคืองูชนิดหนึ่งแล้วท่านก็คิดว่าปลาคือปักเป้าชนิดหนึ่งนะครับเพราะลูกศรมาโยงจาก2ไป1 4ไป3ไม่ถูกครับไม่ถูก <coughs> ข้อ4ขอคำอธิบายครับที่คิดข้อ4เพราะอะไร
ข้างหลังมันเป็นงูอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะคู่กับกะปะก็เป็นงูชนิดหนึ่ง ปลากุลาก็เป็นกากุลา
กุลานี่เป็นปลาเหรอครับ ถ้ายังนึกไม่ออกสิ่งที่ช่วยท่านได้ผมมีผู้ช่วยนะครับพจนานุกรมราชบัณฑิต ไม่มีอะไรดีเท่ากับการเฉลยที่มาจากราชบัณฑิตไปไหนแล้วล่ะ นี่คือความหมายของคำว่ากุลาจากพจนานุกรมราชบัณฑิตความหมายแรกนะครับ กุลาคือว่าวชนิดหนึ่งคนไทยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าว่าวจุลา สองมันเป็นชื่อชนชาติหนึ่ง นะครับ คือเผ่ากุลา แล้วปลามันมาจากไหนครับ ไม่มีนะครับไม่มีนะ กุเราครับปลากุเราไม่ใช่ปลากุลา โอเคนะมาช่วยกันหาคำตอบครับ อ่ะมาช่วยกันตอบตกลงตอบอะไรครับ ลองดูนะแมวเซา คืออะไรครับงูพันหนึ่งกุลาคือว่าวชนิดหนึ่งก็คือว่าวจุฬากลับไปดูกระปะคืองูชนิดหนึ่ง ว่าวปักเป้าก็คือว่าวชนิดหนึ่งคำตอบที่ได้คือหมายเลข4ครับนี่ขนาดเฉลยยังพาผมหลงเลยนะครับ ดูต่อไปเหลือแค่4ข้อมาแล้วอย่าไปคิดมากเลยครับ ไปแบบที่3ครับแบบที่3มาไปดูกัน มาแล้วนะ อาหารจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่2น้ำจะอยู่ลำดับที่3ลักษณะความสัมพันธ์ของโจทย์ข้อนี้ก็คือ2ไป1และ3ไป4ดูดีๆนะครับผมเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปแล้วตอบข้อ11ถึงข้อ14ครับ <coughs> ข้อสอบลักษณะนี้เคยออกรอบที่เป็นรอบที่กพ.เปิดปีที่แล้วอ่ะแต่เขาออกคำว่าอะไรนะผมจำไม่ได้อ่ะคำว่าอะไรครับ สแกนดิเนเวียแล้วก็มีประเทศประเทศหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนั้น เรามาทดสอบมาดูข้อนี้ครับ ข้อ11ให้เวลาคิดนิดหนึ่งเดี๋ยวขอ เลยเวลานิดหนึ่งนะครับคงจะไม่เกิน 4:30 นแหละ เพราะหลายท่านจะต้องกลับต่างจังหวัดด้วย ความรู้รอบตัวนะครับ ภาษาแล้วก็หลายๆสิ่งที่เขาใช้ในการออกโจทย์พวกนี้ท่านจะต้องค้นคว้าเองด้วยแหละ ข้อนี้ถาม น้อง A นะครับกจไม่ใช่ A สพปนะครับเพราะ A สพปถามแล้ว น้อง A กจครับข้อนี้ตอบอะไรครับข้อ11คู่ที่ให้มาคือไต้หวันกับเกาหลีใต้นะครับท่านดูก่อนว่า2อย่างเนี่ยเหมือนกันตรงไหนแล้วจะชี้ออกไปจาก2ไป1 3ไป4เนี่ยท่านต้องหาให้ได้อย่างนี้นะครับเพราะโจทย์บอกแล้วอาหารกินน้ำดื่ม A ตอบอะไรครับ ตอบ2ครับ A ฟันธงมาแล้วครับ A เลือกไทยกับไทเปเพราะมีไทยเหมือนกันใช่ไหมครับ ไทเปคืออะไร ไทเปคืออะไรครับ ไทเปเป็นประเทศไหม ไม่ใช่ไทเปคือเมืองหลวงของประเทศไต้หวัน2ไม่ใช่ครับตอบอะไรครับพี่ด้านหน้าตอบอะไรฮะ ตอบหมาเก๊ากับมาเลเซีย ดูดีๆนะไต้หวันกับเกาหลีใต้เหมือนกันตรงไหน มันคืออะไรครับ มันเป็นเกาะ <laughs> ข้อสอบมันไม่ถามละมุนละไมขนาดนั้นหรอกครับ มันถามธรรมดาครับมันถามง่ายกว่านั้นน่ะ ไต้หวันกับเกาหลีใต้เหมือนกันตรงไหนลองจัดกลุ่มทวีปมันเอเชียแหละแล้วมันอยู่เอเชียไหนครับ เอเชียตะวันออกญี่ปุ่นก็อยู่เอเชียตะวันออกอ่ะพี่เขาตอบหมาเก๊ากับ มาเลเซีย หมาเก๊าอยู่เอเชียตะวันออกไม่เถียง แล้วมาเลเซียล่ะตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่ ข้อ3เหรอครับ ข้อ1ง่ายๆเนาะเรารู้จักกษัตริย์จิกมี่ใช่ไหมครับภูฏานอยู่ที่ไหนครับ อยู่ภูฏานถูกแล้วล่ะอยู่ภูฏานแล้วอยู่ส่วนไหนอะครับอยู่ส่วนไหน ตอบเก่งจัง <laughs> อยู่ภูฏานครับอยู่ตรงไหนอะ อยู่เอเชียอันนี้ก็ตอบแบบเหมือนไม่ให้พลาดนะครับอยู่เอเชียเอเชียไหนอะ เอเชียตะวันออกจริงอะภูฏานอยู่แถวญี่ปุ่นเหรอครับ เอเชียใต้นะครับอินเดีย เอเชียใต้เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ตรงไหนครับข้อ1ครับจากเอเชียตะวันออกไปเอเชียใต้เอเชียตะวันออกไปเอเชียใต้ ได้แล้วนะครับไปข้ออื่นเถอะนะครับข้อ12ข้อนี้ถ้ารอบสอบรอบหลังๆมานี่คงคุ้นเนาะเขาให้อะไรคู่กับอะไรนะในข้อสอบอะรู้จักยูริกไหมครับ ยูริกคืออะไรครับ กรด กินมากๆถ้ามียูริกเยอะๆเป็นอะไรครับเป็นเกาต์ <coughs> แล้วดินเปรี้ยวเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ กรดโอเคนะข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก บางคนนุ่นเลยครับแอสฟัน มันคืออะไรวะแอสฟันคืออะไรครับแอสฟัน ยางมะตอยครับมันชื่อเท่ๆนี่แหละแต่มันไม่มีอะไรหรอกนะครับแอสฟัน ไปข้อ13ละหลวม คู่กับใจเบา เมื่อกี้บอกว่าใจเบาหมายถึงอะไรนะ บางคนคิดง่ายๆเลยละหลวมก็รัดกุมใจเบาก็เอาเบาใจนี่แหละว่าง่ายดี เวลาไม่มีแล้ว ข้อไหนครับ3หรือ4ใจเบาแปลว่าเชื่อคนง่ายจะตรงข้ามกับอะไรครับหนักแน่น ละหลวมตรงข้ามกับรัดกุมถ้าท่านตอบข้อ1ท่านได้ครึ่งคะแนนครับ ไม่ถูก ปิดท้ายครับไปข้อ14ข้อสอบถามจากเรื่องใกล้ตัวอย่าคิดมากและอย่าคิดลึก ขลุ่ยคู่กับปี่เหมือนกันตรงไหนเป่าอันนี้ไม่ยากใช่ไหม ที่จะยากก็คือไอ้หาซ้ายกับหาขวานี่แหละซอเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนครับ สีซอให้ควายฟังอย่างนี้เราเดาได้เปิงมัง เปิงมังคืออะไรอ่ะ กลองผีหนังมนุษย์จำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เดาได้กลองซอสีเปิงมางตี ลำมนาคืออะไรครับ เครื่องตีคือกลองแตรเอาไว้เป่าไปกันได้ไหมไปกันไม่ได้คบกันไม่ได้โทนกับแคน ตีกับเป่าเดาได้ไหมครับ พินกับจะเข้พินคืออะไรครับ เครื่องดีดจะเข้คืออะไรครับ เครื่องดีดชนิดหนึ่งใช่ไหมครับเราก็เดาได้แล้วสุดท้ายนี้ฝากไปให้ทำที่บ้านไม่เฉลยครับเป็นปริศนา ดูตัวอย่างแบบที่4เฉลยหมดไม่ได้ครับมันน่าเกลียด ตัวอย่างแบบที่4อาหาร กิน จุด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 น้ำดื่ม ทำข้อ15มาแล้วงงเลยนะครับเกลือขันทศกรสารส้มด่างทับทิมผงฟูน้ำหมึกพิมเสนถ่านน้ำตาลผงชูรสนะตัวเลือกที่4คือผงชูรส น้ำตาลกับเกลือมานั่งเค็มกับหวาน
เค็มกับหวาน มัน
โจทย์ต้องตามแบบที่4นะครับเพราะสิ่งที่ถามคือถามแบบที่4นะครับอาหารไปกินก็คือ2ไป1แล้วก็4กลับมา3สิ่งที่ท่านจะคิดคือ4กับ3ไม่ต้องคิดอย่างอื่น ตอบอะไร ตอบ4น้ำตาลกับเกลือ มันสัมพันธ์กันยังไงครับ หวานกับเค็ม มีขันทศกรบ้านใครมันเค็มบ้างไหมครับ ไม่มีเนาะ คุณคิดว่าขันทศกรกับผงชูรสเนี่ยถ้าจะดูความเหมือนตรงไหน สังเคราะห์ใช่ไหมน้ำตาลก็ได้มาจากธรรมชาติ เอวังนะครับ นี่คือข้อสอบอุปมาอุปไมย มีคำถามไหมครับ คิดว่ากพ.ก็คงจะเปิดสอบในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวนะทิ้งนิดหนึ่งถ้าสมมุติว่าทำข้อไหนที่เหลืออยู่แล้ว อยากได้คำตอบนะครับลองเดี๋ยวให้เมลทิ้งไว้เพราะว่า นะครับ ถ้าอยากจะรู้ก็เอา นี่นะครับ ถ้ายังไงถ้าสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ เมลมาคุยกันได้นะครับ ตัว K ตัว S ตัว P แล้วก็ maximum แล้วก็ hit นะครับ mksp maximum hit @hotmail.com นะครับลองถ้าสมมติว่าเจอโจทย์แล้วก็มีความรู้สึกเอ้ข้อนี้มันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เมลมาคุยได้ เพราะว่าจริงๆแล้วข้อสอบส่วนหนึ่งอย่างที่ผมได้มาเนี่ยก็คือการรวบรวมจากน้องๆที่เขาเข้าเรียนแล้วก็ส่งมาให้นะครับ มีปัญหาก็ลองเมลเข้ามาคุยนะครับ โอเคเนาะถ้าไม่มีอะไรนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางกองการเจ้าหน้าที่ที่ <coughs> ให้โอกาสนะครับมาถ่ายทอดเรื่องของการสอบ แล้วก็ ขอบคุณทางส่วนพี่นพด้วยนะครับที่ช่วยในการบันทึกเทปแล้วก็ถ่ายทอดนะครับแล้วรวมทั้งสสช.ที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทางหอประชุมที่จัดสถานที่ให้นะครับถ้ามีอะไรก็นะครับเมลมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ง่ายๆอย่างอยู่ในกรมเนี่ยก็เดินขึ้นไปชั้น6นะครับเดินขึ้นไปชั้น6ที่ฝ่ายบริหาร นะครับโอเคครับผมคงมีแค่นี้เชิญท่านอกจ.เลยครับขอบคุณครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ภาษาไทยเรียกอะไรจริงๆแล้วราชบัณฑิตบัญญัติว่าคณิตกรครับ คณิตแล้วก็กรแต่ไม่มีใครใช้ครับก็เลยต้องคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ง่ายๆครับเชิญพี่จุ๊บครับ เชิญครับเอาไมค์ลอยยังไม่ได้เปิด
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์เกียรตินะครับ อาจารย์เกียรติเป็นคนของเราเองที่สพท แล้วก็มาช่วยโครงการนี้สำเร็จได้เนี่ย ด้วยคนหลาย ๆ ฝ่ายนะครับที่ช่วยกัน แต่ว่ากว่าจะหาอาจารย์ได้เนี่ย ก็เพราะอาจารย์เกียรติช่วยแนะนำนะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้ทางเลย ถามคนนู้นคนนี้ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ อาจารย์เกียรติเสียสละมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีเงินให้นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเพราะผมไม่มีตังค์จริงๆวันนี้ หมดตัว คือมันหยุดหลายวันไงเราไม่ได้เบิกเงิน เราไม่นึกว่ามันจะหยุดแบบนี้ พอหมดเงินก็ไม่รู้ทำไงก็ควักกระเป๋าตัวเองซื้อข้าวไปซื้อข้าวมาค่าวิทยากรไม่มีเหลือ ฝากไว้ก่อนนะครับขอโทษอาจารย์เกียรติไว้ตรงนี้แล้วก็เกียรติก็มาคุยแล้วประสานอาจารย์ ข่าวที่แล้วนะครับก็ประสานมาให้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์ ราคาถูกมากนะครับในการติวครั้งนี้เนี่ยเราใช้เงินกันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า ดีใจที่พวกเราเนี่ย สนใจมา หาความรู้กันจริงๆผมแอบดูอยู่โอ้โหทุกคนแบบเรียนเหมือนสมัยก่อนตอนเด็กๆมันจะเรียนกันอย่างนี้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะมันเรียนกันดีเหลือเกิน ก็ ขออวยพรนะครับเมื่อกี้ท่านทิบดีผ่านเข้ามาแล้วก็ทราบเรื่องแล้วว่าทุกคนมาเรียนกันมาทั้งจากต่างจังหวัดทั้งกรุงเทพมากันเยอะมากทีวีมานะครับ ก็ ท่านฝากขอบคุณที่สนใจ นะครับและท่านก็อยากให้ตั้งใจมากๆแล้วก็อวยพรว่าเปิดสอบครั้งหน้าเนี่ยทุกคนจะมา สอบแล้วก็สอบให้ได้มีตำแหน่งว่างอยู่เยอะนะครับ ถ้า โชคดีท่านคงได้เป็นข้าราชการของกรมประชาสัมพันธ์อวยพรทุกท่านครับขอบพระคุณครับ